ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเย็นวันศุกร์ที่ 19 มีนา 2564 ก็สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตผลประกอบการของการเลี้ยงวัวในระยะเวลา 1 ปี ว่าคุ้มไหมกับการลงทุนก็เป็นคลิปขำๆแล้วกันเนาะไม่ค่อยจะมีสาระอะไรเท่าไหร่ในคลิปนี้ ก็มานั่งโม้เฉยๆนี่แหละ ก็ ยังไงเริ่มจากตัวเลขแล้วกัน พูดถึงตัวเลขแล้วตอนนี้ปวดหัวมาก <laughs> เครียด <laughs> ผมหยิกหมดแล้ว ก็เงินลงทุนอยู่ที่ประมาณ150,000ถึง160,000ก็โมโมหน่อยก็น่าจะ160,000ได้วัวมา7ตัววัวมา7ตัว ก็ในคลิปนี้จะเป็นการเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับเป็นแม่พันธุ์เป็นวัวต้นน้ำหรือว่าวัวแม่ลูกเนาะ ได้วัวมา7ตัว160,000ได้วัวมา7ตัวปีแรก หมดค่าอาหารไปอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าน่าจะใช่ 8,000 9,000 นี่แหละ1ปีหมดค่าอาหารไป 8,000 9,000 เท่ากับผมติดลบไปแล้ว จุกๆเจ็บๆ <laughs> เนื่องจากหญ้าไม่พอวัวกินครับ ก็สำหรับ อาหารเนี่ยผมให้เป็นดองนะครับผมไม่ได้ให้เป็นหลัก หลักๆผมจะเป็นเนเปียบด ก็คือถ้า ยังไงอะขี้เกียจไม่คือหรอกคือถ้าผมขี้เกียจผมไม่มีเวลาจริงๆผมก็จะ เลี้ยงแบบนี้เหมือนที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เป็นป่าเนเปียนะครับเอาดูใกล้ๆแล้วกันนี่ ต้นเนเปีย ผมตัดปุ๊บให้มันล้ม ตัดล้มเสร็จผมก็เอาวัวมาผูกเลยผมไม่เอาไปบดหรอก <laughs> อันนี้คือเวลาขี้เกียจนะครับ ก็คือต้นจะไม่สูงมากถ้าต้นสูงมากก็คือเราต้องเอาไปบดเนาะ ก็กินยันโคนครับลองดูครับอร่อย ก็อันดับต่อมาที่ให้ก็เป็นฟางครับฟางนี้ก็คือถ้าไม่มีเนเปียให้เหมือน มีบางช่วงที่เนเปียเกิดไม่ทันหญ้าขาดผมก็จะให้ฟางแล้วก็ ตบท้ายตอนเย็นด้วยอาหาร ให้อาหารไปประมาณคนละประมาณ1โล คือถ้าได้กินเนเปียจะไม่มีฟางแล้วก็ไม่มีอาหารนะครับอันนี้คือการเลี้ยงของผม ก็ยังไงในส่วนของวัวก็ไม่ถือว่าผอมมากอะไรมากนะก็อยู่ให้เป็นนะครับ ต้องอยู่ให้เป็นในยุคนี้ถ้ายุคที่ดีกว่านี้ผมก็จะเลี้ยงให้ดีกว่านี้อยู่ <laughs> ก็คุยกันถึงเรื่องค่าอาหารกันยาวเลยเนาะ ก็มาดูว่าเราขาดทุนหรือได้กำไรตัวนี้ ซื้อมา25เอ้ยไม่ใช่25ดิตัวนี้ 20,000 20,000ผมเลี้ยงมา เมษาเนี่ยคือครบ1ปี ครบ1ปีเมษานี้ ตอนนี้ท้อง ท้องไปแล้ว กี่เดือนนะ น่าจะประมาณ2เดือนเกือบ3เดือนน่าจะใช่นะครับ2เกือบ3เดือนท้อง ซื้อมา 20,000 ณตอนนี้ ผมให้เขาตีราคาให้ตัวเนี้ยอยู่ที่ 30,000 ท้องนะครับ 30,000 ก็ให้ 30,000 ลองดูครับ ผมก็ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะผมแค่ให้เขามาประเมินราคาให้ ก็ไม่ได้ให้มาหรอกนายฮ้อยอ่ะชอบวนมาดู <laughs> เขาให้อยู่ 30,000 ลองดูครับ ซื้อมา2ก็ ถ้าขายออกไปก็คือปิดค่าอาหารทั้งหมดเลยผมไม่ขาดทุน ผมได้กำไร มานิดนึง แล้วมาดูตัวต่อไป หลังจากเลี้ยงมา1ปี เจ๊แดงผมเอามา 30,000 ผมเอามา 30,000 นายฮ้อยเขาก็ตำหนินี่แหละไอ้หางนี่แหละหางแบบนู้นหางแบบนี้ผมบอกผมไม่ขายจะตำหนิทำไม <laughs> เขาว่าถ้าเขาซื้อ เขาให้ได้อยู่ที่ 40,000 ตัวนี้เจ๊แดง ก็น่าจะคลอดประมาณ9 เมษายนนี้น่าจะใช่นะครับตอนผมซื้อมาเขาบอกว่า ผสมมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าผสมจริงหรือไม่จริงนะเพราะว่าครั้งแรกอะผมไม่รู้ว่าวัวเป็นสัตว์เป็นแบบไหนด้วยผมเลี้ยงมาตั้ง 2-3 เดือนผมเพิ่งได้ผสมมา คือรู้จากตอนแม่ผมมา <laughs> รู้จักตอนแม่ผมมาเห็นวัวแบบมันเป็นสัตว์แกก็ว่าเอ้าวัวมันไม่ได้ท้องต้องผสม แต่จริงผมเห็นหลายรอบแล้วนะมันกลับสัตว์ ก็มาดูตัวนี้ ตัวนี้ได้กำไรอยู่ 11,000 นะ มาดูตัวนี้ตัวนี้เอามา 27,000 คนซื้อบอก ให้ได้สูงสุดเลยนะ <laughs> 34 34ก็ลองดูครับ ตัวนี้ ยังไม่ผสมนะครับตัวนี้ยังไม่ผสมมันเป็นสัตว์ไป2รอบแล้วแต่ผมยังไม่ได้ผสม เพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> เอาสั้นๆเลย คือไม่มีตังค์จะผสม ก็มาดูตัวต่อไปอันนี้ก็คืออ้างอิงจากราคาของนายฮ้อยนะครับไม่รู้ว่าถูกหรือว่าแพงอะไรยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าจริงถ้าคุยกับเขียงก็อาจจะได้คนละราคาก็ได้นะครับส่วนมากเขียง เขาจะตีให้แบบค่อนข้างสูงกว่านายฮ้อย แต่นายฮ้อยบางคนคือรักอยากได้อ่ะเขาก็ ดึงให้เลยนะ <laughs> ก็มาดูตัวต่อไปกระโดนน้อยมาดูกระโดนน้อยซื้อมา 13,000 13,000เลี้ยงมายังไม่ถึงปีตัวนี้มาทีหลัง น่าจะประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ก็ได้อยู่ 14,000 กว่าๆก็ลองดูครับ เขาให้ 14,000 แต่ผมว่ามันน่าจะได้มากกว่านั้นนะ เป็นกระโดนแท้แน่นอนก็ จะเอามาลองผสมกับ เล่พวกที่เป็นพ่อพันธุ์เลือกประมาณ 70-80 อยากรู้เหมือนกันว่าลูกจะออกมาเป็นแบบไหน ส่วนตัวนี้เอามา 25เอามา 25 เขาให้อยู่ 27 ณ ตอนนี้ ก็ เอามาอยู่ประมาณ น่าจะ4 เดือนกว่า 4-5 เดือนไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ ส่วนตัวนี้ เอามา27เหมือนกันครับ ผสมไป3รอบแล้วไม่ติด ผมนี้จะอัญเชิญออกแล้ว อันนี้เป็น ข้อควรระวังของการซื้อวัวนะครับเดี๋ยวแนะนำนิดหนึ่งก็ วัวถ้าเอามาแบบมันผอมมากอ่ะแล้วจะเอามาเป็นแม่พันธุ์อ่ะอย่าเอามานะครับ มันจะเป็นเหมือนตัวนี้ ตัวนี้ตอนเอามาผอมแล้ว คุณให้อาหารไปเขามีปัญหาเรื่องมดลูกเอียงแล้วผสมติดยาก3รอบแล้ว ผมจะอัญเชิญออกอยู่เนี่ย ตอนนี้เอามา27เขาให้ได้อยู่28ผมก็งงเหมือนกันทำไมราคามันไม่ขยับเลย <laughs> คือแบบตัวเนี้ยเหมือนจะขยับเยอะกว่า ไม่รู้ว่าเขาสวยกว่าหรือเปล่านะในส่วนของตัวนี้ มาดูตัวสุดท้ายท้ายสุดของเรา ผมไม่ได้บวกนะว่ากำไรเท่าไหร่ใน1ปี เพราะว่าวัวมันไม่ได้มาพร้อมกันแบบเป๊ะๆก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 30,000 กว่า 40,000 นะ คือถ้าขายแบบทั้งหมดไปเลย ขายทั้งหมดแล้วเลี้ยงใหม่น่าจะได้อยู่ประมาณ 3-4 หมื่น เงินลงทุนอยู่ที่ประมาณ 160,000 ก็คำนวณเอาแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้ม ตัวนี้เอามา อยู่ที่ 19,000 ตอนเอามาณตอนนี้ก็ได้อยู่ 24,000 24,000ก็กำไรนิดหนึ่ง คือกำไรทุกตัวครับ มากน้อย ก็ขึ้นอยู่กับยังไง <laughs> โครงสร้างของวัวมั้งผมว่า ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของเขาหรือเปล่า เหมือนตัวเนี้ยราคาแทบไม่ขยับเลย ผมก็ไม่รู้ว่าในให้เขาดูแบบไหนนะถ้าเขียงเขาแบบ คำนวณกิโลเลยเขารับซื้อกิโลละ100เขาก็คำนวณว่าตัวเนี้ยประมาณกี่โล100โลเขาก็ รับซื้อโลละเท่าไหร่โลละ80แบบเนี้ยหรือว่าโลละ100เขาก็คูณไปแบบคำนวณตามนั้นอะแต่ในห้อยเหมือนเขาคิดคนละอย่างนะ โอเคครับก็ ประมาณนี้สำหรับการ มาอัปเดตผลประกอบการใน1ปีก็รวมคร่าวๆไปก็ น่าจะกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่า น่าจะใช่นะ ก็หักลบตัวนั้นออกนะไง ตัวค่าอาหารหมดไป 8,000 กำไรก็ น่าจะอยู่ประมาณ 20,000 กว่าลบไปถ้าไม่ลบก็น่าจะอยู่ประมาณ 30,000 กว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ